พี่น้องครับพุ่นนะโอ้พี่น้องครับพุ่นนะ นั่นโอ้
เบิดไป
ยัง
เฮ้ยปูก็มี
สวัสดีครับเต็มวิถีอีสานครับผม
สวัสดีครับพ่อสมบูรณ์วิถีอีสานเก่าครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับพันศักดิ์วิถีอีสานครับผม
ครับผมครับตอนนี้กำลังเก็บอย่างครับพ่อทักไว้นี่
เอา เออมันถึงเอ่อฤดูน้ำลดแล้วครับพี่น้อง
เรื่องฮอดแล้วตีโลนี่ว่าอยู่นี่ไหม
แม่น้ำมันลดแล้ววันนี้ก็เลยที่ไปหาดักหลุมปลาเสร็จแล้วพี่น้อง
โอ้ พี่น้องครับผมครับว่าไงว่าคลิปนี้พาพี่น้องไปเอ็ดหลุมปลา ปลากำลังลงว่าอยู่เนี่ย เป็นไงพี่น้องครับผมครับนี่นี่เอ็ดแบบโบราณตัวนี้ว่าอยู่นี่ไหม
แม่นครับ
เฮ็ดแบบใดว่าอยู่นี่
มันบ่มีเงินซื้อหายนี่จังได๋ ก็เลยเอาไม้ไผ่
ว่าไงว่าแบบโบราณโบราณโบราณแต่เก่าเนี่ยเอาบางไอ้ไผ่ มันแม่นบ่ครับพ่อสมบูรณ์มาพี่น้องฟังก่อนนะแต่โบราณแม่นหรือบ่
ตะกี้บังไผ่นี่ล่ะ
บังบังแบบนี้เหรอว่าที่บ่
แม่น
อืมพี่น้องครับครับว่าไงแบบโบราณ แต่ว่าสมัยใหม่คือมาว่าคำมีหองมีหายไปเอาฟังเอาเอาหายไปฝัง
แม่น
เออ ครับผมครับแต่ว่าแต่เข้าแต่เดิมนี่เป็นบังไม้ไผ่พี่น้องครับเมื่อนี้เขาก็เลยที่นำเสนอพี่น้องครับเป็นวิธีการแต่โบราณโบราณพี่น้องเอา เดี๋ยวว่าทักป่าได้ไผ่ก่อนพี่น้องครับนี่ไม้ไผ่ที่เขาบ่ได้ใส่อย่างเดียวพี่น้องครับผมครับ คำที่ถิ่มกับที่ดอกก็ซื้อกับเรื่องที่เม็ดเป็นอ่าหลุมปลาเนาะว่าทักเนาะ ทอกันบ่ล่ะครับโอ้วิธีการคือแน่นอนเลยว่ะ
ครับ
โอ้มาทานเลยมาเนี่ย
คือว่า
อีกอันนึงนี่
ครับต้องไปฝังลงในดินที่ว่าทางปลาบืนนะพี่น้อง
โอ้ครับครับครับพี่น้องครับผมครับนี่ ที่เอ็ดเป็นสองอัน
เอานั่นแหละ
เออทั้งนั้นโอ้พี่น้องเลย นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวอุปกรณ์ก็ได้เพิ่มเด้อเดี๋ยวเบิ้งน้องกันพี่น้องครับเมื่อนี้ น้ำเทียมเดี๋ยวพ่อสมบูรณ์แน่พันทักแน่โชว์พี่น้องครับสำหรับวิธีการเอ็ดอ่าหลุมปลาพี่น้องครับโดยการใช้บั้งไม้ไผ่นะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามเรื่องเด้อบ่เนี่ยติดตามเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันพี่น้องครับโอ้เรื่องให้เขาดีนะเฮ้ย พี่น้องครับโอ้ย เลื่อยนี่เขาปานน้ำเนาะ เลื่อยเขาดีหรือแห้งคนดีเฮ้ย แห้งคนก็ดีเลื่อยกับเขาดีเนาะ
ถามว่ามือซื้อบ่เขาดีครับ
ครับผม
ต้องใส่ออกกำลังจังน้อยนึง
ครับผม
ออกกำลังกายจังน้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ
บาง นี่ถือว่ามาตรฐานเนาะบังเนาะ
ป๊าดบ่สิบ่ได้ขุด
จกได้ป่ะล่ะ
โอ้เกือบเขียน
แต่ว่าปลาปลาลงไปเลยคือไม่ได้แน่นอน
ขึ้นบ่ได้เลยครับนี่ครับผม
เบิ่งไปตอนครับผมมาตรฐานเอาซองบ้างเอาเดี๋ยวเบิ่งวิธีการต้องการมาทางเนาะ
ครับผม
ไปไปไปพี่น้องครับมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮา ได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วพระทักเนาะ
ครับผม
ว่าไงว่าน้ำมันกะ ลงตัวลงอย่างมันน้ำก็อยากแห้งแล้วน้ำไม่ค่อยอยากไหลแล้วนะพระทักเนาะ
แต่พ่อเพียงพี่น้องเอ้ยก็มันก็เหลือเอาจอไอ้แก่จักเด็กจักน้อย
เฮาก็เลยตัด ครับผมก็เลยเอ็ดเอ็ดหลุมเอา
มันสิเปียวปลาขอนก็บ่คือครับพี่น้อง
อืมมันเป็นยังไง
เพราะว่า เอ้าสิเปียวขอนยังไงมีแต่เขา
<laughs> ก็เลยต้องฝังหลุม
มันมี แม่นครับก็เลยมาขุดหลุมดักปลาครับพี่น้อง
เอาไปไปพี่น้องครับเบิ้งลังกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็หากินอยู่ทงไร่ทงนาเฮาคือเก่าพี่น้องครับ
โอ้ตายตายตายโอ้
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นสุขโบราณโบราณพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้คุณพ่อสมบูรณ์ว่าเอ้ยตะเก้ากับใส่บางไม้ไผ่ละเพิ่นว่า
อืมแสดงว่าหมองนี่น้ำหัวลงมานี่
แม่นบ่
แม่นมันก็เลยสิบืนลงสาง
อืม
แต่ว่าทางนี้เป็นอีกฝั่งนึงพี่น้อง
อืม อืมนี่ครับพี่น้องครับน้ำมันก็เบิดแล้วล่ะ น้ำไม่อยากไหลแล้วไหมพันซักเดี๋ยวเบิ้งนั่งกันพี่น้องครับบัดนี้
น้ำ
นี่ครับพี่น้องครับครับบัดนี้มาฮอดมองฮอดบอลพ่อสมบูรณ์ว่าเอามองนี่แล้วนะพ่อเนาะ
นั่นครับผม
โอ้พี่น้องครับพี่น้อง
ไปดักเลย
นี่พี่น้องครับเดี๋ยวให้พันซักเบิ้งตอนพ่อสมบูรณ์ว่าฟังข้างไหนพ่อว่าพี่น้องฟังก่อนนะ
เออเอาฟังขนาดอันหนึ่ง
อืมเอ็ดทองฟังดิ
แม่นฟังอันหนึ่งคนทางนี้
อืมพี่น้องครับนี่ เอ็ดเป็นสองหลุมได้เลยนี่
ขึ้นไปเหยียบพุ่นมองขาเหยียบพุ่น
ละแต่ว่าไม่ใช่บืนขึ้นไปว่าละพ่อปานนั้น
เขาสมมาใส่เห็ดมันขึ้นเหมือนตัว
โอ้เสียว่าโตโตตมมารออีก
เอาขึ้นไปเหยียบเอาขึ้นไปเหยียบ
ขึ้นไปอีกครับซักขึ้นไปอีก
พุ่นมองขาเหยียบพุ่นนะ
มันจะกลยากเลยน้ำเข้าแล้วนะ เอาเอาเท่านั้นเอา
มีสูตรอยู่
เอาพี่น้องครับพันซักกับว่าหมองนี่ละว่าหมองเด็ดพี่น้องครับเนี่ย อืม
คนกูได้ไงได้พี่น้องเอ้ยดินเพิ่นว่าดินเหนียวเนาะ
มันเป็นดิน มันเป็นดินท่ามพี่น้องครับ
ครับอันคนพ่อเอายังไว้ทางล่างบุนี่ มันมันปูนที่มันคนไหนบ่ล่ะเนี่ย
โมเมนพูน
บ่มีปูนหรอก บ่มีปูน
เป็นกระสอบกันยังตะเก้าละ เพราะว่าตะเก้าก็เป็นอ่าเป็นนี่อย่างก็พ่อเป็นกันคู่น้ำนะพ่อเนาะเป็นขั้นหน้าขั้นหยังเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องครับเข่าพ่อสมบูรณ์ด้วยนี่นี่เป็นได้พ่อกล้าว่าจะได้เกี่ยวเมื่อไรเข่าขึ้นมาอยู่เดี๋ยวนี้
เว้ย แต่มันรถพ่วงมันสินำรถเหลียวมือใดก็ได้
อืมรถพร้อมเมื่อไหร่นำเมื่อนั้น
แม่นมัน
เป็นได้เข่าปีนี้เดี๋ยวนี้พ่องามนี่บ่คือทอทุกปีเป็นไห้
พ่อเกี่ยวแล้ว โอ งามคักงามคักเขา
อืมปีนี้ดิ
ปีนี้ก็งามแต่ว่างามสู่ปีนั่นละล่มสู่ปีจังซี่ละ
อืม อืม
งามไรจะว่าลมเนาะคุณพ่อเนาะ
งามหลายจะบ่ล่มพุ่นละ
เป็นได้ขึ้นว่าปีนี้ไปตาหมานนี่บอกขึ้นว่า เรื่องราคาหรอกราคาราคาเขาราคาน้ำเป็นไง
ข้ามันก็จักว่าเป็นจังไดว่าท่านรู้อยู่เดี๋ยวนี้
เออพี่น้องครับลำบากแน่หน่อยเนาะพอเนาะชีวิตชาวนาพี่น้องครับ
งานครับ
แต่ว่าก็เอ็ดพอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องครับแต่พอแต่แม่ผ้าเอ็ดพี่น้องเอ้ยเอ้าพันซักทางนี้ก็เดี๋ยวทำการขุดหลุมดีๆก่อนนะพันซักเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งสูตรเด็ดเพิ่นพี่น้องครับพันซักว่าวิธีการเอ็ดหลุมปลานี่แต่พอแต่แม่คือกันพี่น้องครับเป็นภูมิปัญญาโบราณโบราณเนาะพันซักเนาะ
มันบ่ เอาครับผม
นี่เรียกว่าวิธีการเนี่ยโอ้ง่ายขึ้นมาเลยโอ้
มันขุดว่าเขาเลยเด้อ
เอาออกข้างเอาออกข้าง อืม
เนี่ย
ยังกูโยงซะเดี๋ยวนี้พันซัก
โอ้ย
เออนั่นละเอาออกข้างนั่นละ
เออ
คุณพ่อสมบูรณ์เฮ็ดยังไงเว้ย
<laughs> นี่พี่น้องครับพ่อสมบูรณ์จะเอาดินใส่กระสอบแล้วว่า
ตะกี้มันเป็น
เอามาตันน้ำไว้
มันเป็นกระสอบ
เออเพราะว่าน้ำมันแห้งไปนะครับผมก็ต้องเลือกเอาที่มาตันไว้เอาเดี๋ยวว่าตักง่ายขึ้นดีๆก็นะครับติดตามครับผม ครับพี่น้องครับก็ใส่มือจกเอาเนาะพระทักเนาะอันนี้มันจะง่ายกว่าฝั่งไหไปครับฝั่งไหเนี่ยโอ้คุณบักง่ายเลยเนาะพระทักเนาะอันนี้ใครแน่ไปแล้วครับเพราะว่ามันเป็นบังไม้ไผ่พี่น้องครับผมครับมันก็จะน้อยกว่ากันแม่นบ่ครับพ่อสมบูรณ์
แม่นครับผม
อืม
<coughs> ถ้าเฮา หัวหายใหญ่มันก็ใหญ่โพด
ครับมันก็จะขุดหลาย
แต่สมัยแตะก่อนก็บ่ทันมีไหปานใดดอกก็พอมีอยากเล็กน้อยแต่ว่าบ่มีเงินซื้อพี่น้องก็เลยใส่บังไม้ไผ่จังซี่ละ
<laughs>
เดี๋ยวรอเบิ่งสักวันเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีอย่างไรพี่น้องเพิ่นเห็นไหอยู่นี่พี่น้องครับนี่พันทักที่ขุดไหวบ่ไหรู้นี่เจ้า
อุปาด
นี่เด้อ <laughs>
ให้มันหัวดอกให้หัวใส่บ่ได้
เด้อ
ให้มันสอดแล้วลงอีก
นี่พี่น้องครับนั่นอีกหน่อยเดียว
ได้ปะ
บ่ถอลงเลิกไหลบัดนี้น้ำเขาดิคุณพ่อ
บ่เขา
ฮะ
เอาลงจะหน่อยนึง
เอา
พอเอาขี้ตุ่มโอบได้
เอาเอาเอา
นี่ครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวแต่งใส่ตะกอนมันได้อยากถามคุณพ่อ แน่ปกตินี่ป่ามันเป็นอย่างมันคือต้องลงหลุมลงไห่เนี่ยมันลงแบบใดคุณพ่อมันมีเป็นเป็นยังไงบ้างใดมัน
โอ้ยมันอย่างใดกันเฮา
มันเป็นเหตุผลกลใดด้วยนี่
ก็มันเฮาได้อัน น้ำที่ต้มมาตั้งห้วยอย่างคักได้ดยวนี้
อื
อืมมาตั้งแต่น้ำน้องสาเก่าพุ่นน่ะ
ม
มันถือกิน
อืม
อื
มันถือกินมันมามันมันได้ลงห้วยลงหนองไง
ม อืม
มันก็บืนนั่นตัว
โอ้ย
ปลา
แสดงว่าในในสาเนี่ยก็เฮาก็ได้ตัวนี้ขี้ตมอยู่นี่ก็ได้
ได้คือกัน
โอ้พี่น้องครับผมครับวันนี้นี่พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนอีสานเฮาเด้อพ่อเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ประวัติความเป็นมานี่ขอคือเจ้าคุณพ่อนี่จักปีแล้วประสบการณ์นะครับในการเอ็ดพวกแกงสิมานี่
โอ้ ก็ตั้งแต่ว่าแต่มื้อเหืองล่ะ
อืมแต่พ่อแต่แม่พุ่นละติ
แต่พ่อแต่แม่
บ่ได้อยากถามว่าปลาคู่มือกับปลาตะเก้าในหลายกว่ากัน
โอ้ยมันก็สุมสมัยเก่าบ่ได้แล้ว
อืมตะเก้าในปลาหลายครั้งติคุณพ่อ
เลี้ยงปลาเนี่ย แม่นเขาไปฝังไว้จังซี่เต็มหม้อกอกพุ่นเด้เนี่ย
โอ้ตะเก้าเลยนะ
แม่น
อ
จกืเอาบ่ได้เด้บัดนั้นต้องถอดขึ้นมาใหม่พุ่นเด้
ม อ่าประเทศเอา
ถอดขึ้นมาเทเอา
คำจกนี่บ่เบิดง่าย
บ่เหมือนไง
โอ้พี่น้องครับเบิ่งนะพี่น้องครับเนี่ยอืมนั่นเห็นบ่วิธีการแต่ว่าเนี่ยเฮาพันซักจะตามได้ซื้อมาครับพันซักเฮาจะบ่ขี้ตมอยู่สามาใส่ต่างหากเนาะ
ได้ขึ้นมาเทเอาพุ่นแล้ว
อ้าวแม่นครับผม
อันนี้จะฟังไว้ก่อนพี่น้องครับเนี่ย
เดี๋ยวปล่อยหนังไปเถอะก่อน
อืม
เลียนแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติที่สุดแหละครับพี่น้อง
โอ้เลียนแบบธรรมชาติพร้อม
ครับ
โอ้น่ะพี่น้องครับพันซักก็จะเอ็ดให้มันหนามาเออมาทางนี้โอ้เป็นวิธีการได้พี่น้องนะ
หมองนี้เขาเดี๋ยวมีใบไม้ยังมาตันไปอีกเอาไปหั่นอีกหมองนึงครับผม
โอ้ให้มันลงนี่มองพังนี่อย่างเดียว
แม่น
โอ้พี่น้องครับนั่นเขาตันไว้พี่น้องครับเป็นเอ็ดเป็นเป็นการฝังเอ็ดหลุมป่าพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้จากบังไม้ไผ่พี่น้องเลย
พระ
เนี่ยวิธีการพี่น้องครับ
ผมลงแน่นๆเด้อ
อืม
นะ
อันนี้เรียนแบบธรรมศาสตร์พี่น้องครับเนี่ยเขาจะขุดทางนี้ให้เป็นโลงๆไว้มั้งครับให้ป่ามาทางนี้หลายมาเรื่องไหน
สี่เอาไว้ถึงสองอันหรือว่าสามอันก็ได้ครับนี่
โอ้หลุมหลุมป่าเนี่ย
แม่นครับ
อืมพี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่พี่น้องครับวิธีการได้เพียงเด้อ นี่ครับพี่น้องครับก็จะเป็นหลุมประมาณนี้พี่น้องครับ
แต่ว่าใส่เวลาอีกหลายเติบอยู่เลยพี่น้อง
อืม อืมเพื่อที่แล้วเนี่ยบ่
ใส่เวลาอีกโดนอยู่ ครับ
อ่ะพี่น้องครับหลุมแรกผ่านไปเดี๋ยวหลุมที่สองพี่น้องครับนี่ของซัก
เนี่ยเนี่ย
เอา
เอาลงใส่
ตัวนี้บานนี้พี่น้องครับ
จัดไป
ข้างกันนี่ล่ะ
นี่อ๋อ เบิ่งดูพี่น้องเลย
นั่นละเอาบังเงาลงเสียงข้างกันนี่แหละ เพราะมันเป็นบังไฟมันสิบ่ฟูดอกเดี๋ยวมึง
อืม นั่น
อืมอันนี้บอนได้อยู่
ฮะต้องเอาลงอีกดิ
ต้องมาขุดลงอีก
เอาพี่น้องครับบัดนี้
กดลงอีกกดลงอีก
โอ้มันยาวพี่น้องครับแต่ว่าว่าไงครับป่าตกลงไปนี่บ่มีขึ้นได้แน่นอนนะพ่อเนาะ
ว้ย
มานมาแล้วครับพี่น้อง
แน่
เทแต่ละบังนี่บ่ได้
โอ้
ถือ
หน่อยเด้เนี่ย
ถือไปถ่ายหวานนะ
เท
เต็มบังบ่เด้เนี่ย
<laughs>
ครับเต็มนี่บ่พ่อ
แม่น
ได้หาบเมื่อเพิ่นว่าตะเกาป่านะโอ้ได้หาบเมื่อแม่หรือบ่พ่อเดี๋ยวนี้
ว้ายแต่เก่านี่ แม่นอีหลีนั่นแหละแต่เก่า
อืมพี่น้องครับเบิ่งนะ
ต้องผมต้องได้ก้อยแขนเสียแล้วพี่น้องเอ้ยไป
ตัวพ่อต้องเอาสุดแขนมาเลยติพันซักเลยเนี่ย
ปาดบังไม้ไผ่ซ้ำใดก็ อันนี้ก็เดี๋ยวบ้านพ่อใจปานไหนอยู่อาจจะโลกอีกอยู่ครับ
อืมต้องเคักๆเลยพ่อเนาะ
พูดไหม
นี่พี่น้องครับวิธีการพี่น้อง เพราะว่าข้าวเขาบ่ใส่บ้างมันน้ำมันดอกบ่อเนาะครับเนาะ มันก็เลยเอ่อบ่ได้พี่น้องครับข้าวน้ำมันแห้งมันก็ไข่ปกติคันแม่นทั้งถ้าเกิดเป็นดินทรายดินอย่างนี้บ่ต้องใส่บ้างก็ได้แม่นบ่ครับภาษาขุดหลุมไว้ซื่อบ่
เอ่อมันเป็นบางพื้นที่นะครับผม
อืม
บางพื้นที่น้ำก็ออกบ่
อืม
บางพื้นที่น้ำก็บออก
ครับผม
อยู่ทางบ้านของพันตุกนี่ก็
อืม
เป็นดินทราย
ครับก็เลยบอก
น้ำบ่ออกบ่ไปขุดเอาดินอยู่แบบข้างๆซื้อนี่แหละครับ
อืม ป่าเขาคือเก่า
โอ้ยแต่ละมือมันก็ได้หลายนะครับในนานนี่
อือ
เอาคุณพ่อวางในเสียวลงอีกบ่เนี่ย
มันมีหนอค่าบ่ แต่ว่าเฮาดิ
พี่น้องครับเนี่ย
เอาดินใส่ก็จะบ่พอดีสิเฮาอยากสูงจักหน่อยอยู่นั่นล่ะ
อยากสูงจังน้อยเอา
อืมเอาเอาอัน
พี่น้องครับแต่งไทยดีๆก่อนพี่น้องคนโอ้
ลงเออลงอีก
ฟังผู้เฒ่าผู้แก่ไว้พี่น้อง
ครับผมเพราะว่าพวกเราพวกแกประสบการณ์มันหลายเนาะพระทักเนาะ
แม่นครับ
เออเออลงอีกจักหน่อย
อืมเมื่อนี้คุณพ่อสมบูรณ์ว่าเป็นโค้ชไทยโดยตรงพี่น้องครับ
โอ้โห
เป็นโค้ชเป็นโค้ช เบิ่งพี่น้องครับวิธีการนะ อืม โอ้ถือว่าเอ็ดยากพอสมควรอยู่นะพระทักเนาะเพราะว่าไอ้พวกนี้ต้องใส่ความพิถีพิถันพอสมควรได้พี่น้องครับบ่ว่าเอ็ดก็ลือกระลาดบ่ได้เด้ป่าบ่ลงเด้แม่นบ่ล่ะ มันต้องมีสูตรมีอย่างเด้พี่น้องครับ
บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเฮ็ดยากดอก
อืมเป็นจังได
แต่ว่าเฮาต้องรู้จักธรรมชาติ
โอ้
อยู่กับธรรมชาติที่สุด
โอ้ต้องเรียนรู้ธรรมชาติพร้อม
เรียนรู้ธรรมชาติ
ว่าธรรมชาติของป่ามันมักแบบใดมันไปแบบใดทางใดของมันจังซี่ติครับ
แม่นครับ บ่ต้องยากบ่บ่ยากปานไหนดิ
โอ้คนหมานบ่หมานเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ธรรมชาติพร้อม
บัด แม่นครับวันนี้ก็เดี๋ยวขี้ตมมาโปะทางนี้ไปน้ำมันจังน้อยนึง
อืมเอาเอาพี่น้องครับบัดนี้
ก็คือว่าสิมากั้นไว้แล้วก็ดีมามีอ่า อืมถ้าหากว่า มีตะข่ายมีหยังก็สิดีเพราะว่าน้ำกำลังไหลอยู่
อืม
อืมมากันไว้นี้ ปลาสิลงนี่แน่ลงนี่แน่ทีเนาะคุณพ่อคิดว่าว่าจังได
อืม เอาวิงเอาวิงมากันไว้ได้บ่
วิ่งมันเถอะสิบ่ถือกุ้งจินะ
จักแล้วมันก็สิถือตัวแนวล่ะเดี๋ยวเบิ่ง
<laughs> เอาพี่น้องครับผมก็เดี๋ยวพัฒนากันดีๆก่อนจะมาเบิ่งวิธีการต่อไปพี่น้องครับวันนี้เฮาเอาลงดีๆก่อนพี่น้องนี่ครับพี่น้องครับผมครับวันนี้วันซักกันเช็ดรูปไปพี่น้องครับผมเนี่ยวิธีการ อืมต้องรูปมันเป็นเพียงสั้นพร้อม
แม่นครับ
อืมนั่นเห็นว่ามีป่าแล้วตอนนั้น อันนี้พันธะว่าต้องเรียนต้องเรียนแบบธรรมชาติที่สุดพี่น้องครับผม
ตรงนั้นตรงไปถึงบ่
นั่น อันนี้ยังไม่ได้ขี้ตมน้ำมาไทยได้พี่น้องครับอันนี้เอาแค่ขี้ตมนี่ธรรมดาพี่น้องครับ โอ้อันนี้กันไปเลย
กันไปเลย เอามันเอียงเนี่ยโอ้ยหมันมันโอ้ยปล่อยหมันพอนะหลุดมือจ่อยปลายงูหัน
นี่ นี่ โอ้ยนะ ไม่ไม่พี่น้อง
เดี๋ยวเอาดิเออดินลง
อืม พี่น้องครับวิธีการพี่น้องครับเนี่ย ฝังลงไปแล้วพี่น้อง อืม นี่ต้องต่ำดินลงอีกบ่ครับเนี่ย
อ่าบ่ครับ
เนี่ยเนี่ยเฮาเอาดินใส่เลย
อื
เออ
ม
แต่ปลามันเขาไหลคือยังคุณพ่อบ้านล่ะ
อืม
น้ำเต็มพอรอยขึ้น
โอ
บ่ได้ฮอดปลาพุ่นแล้ว
้ เตี้ยพ่อมันออกเก่าเตี้ย
แม่นออกคือเก่าคันมีน้ำ
อื
ต้องหาขี้ตมด
ม
คันเฮาเอาลงต่ำ
ีๆมาเฮ็ดให้มัน เลียนแบบธรรมชาติให้ดีที่สุดแหละครับ
ครับผมมึงนะพี่น้องครับเนี่ย สุดพันศักดิ์เพิ่นพี่น้องครับเรียนแบบธรรมชาติเลยเพิ่นว่า ป่าจะเขาบ่เขาก็อยู่ในนี่ละพี่น้องครับถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยพี่น้องครับ ถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆพี่น้องครับสำหรับการเฮ็ดให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดพี่น้องครับเพราะว่าป่ามันจะมันกับเข้าตามธรรมชาติของมันพร้อมนะครับเป็นธรรมชาติของป่าพี่น้อง อืม นี่เป็นการลูบเบิ่งพี่น้องครับผมนะ
ถ้าปลาหลาย
ขี้ตมเก่าเท่านี้แล้วขี้ตมก็ได้
อืม
ถ้าปลาหลายนี่มันสิ เวลาปลาขึ้นนี่มันมันบ่ขึ้นทีละตัวเด้
อื
มันสิ
ม
ขึ้นนำกันทีละสองสามตัวเดี๋ยวน้ำมันก็สิแล่นขึ้นนำตัวปลาเด้
ไปฮะ
แม่น
โอ
คันเราเฮ็ดต่ำมันน่ะ
้ ครับผม
คันเราเฮ็ดสั้นๆจังซี่มันก็สิ น้ำมันสิบ่ได้แล่นขึ้นเข้าปากหลุมนะ
ครับ
แต่ว่าส่วนนี้ก็รอเจ้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง ครับผม
ต้องมาหาแนวมากันไว้อีกทีเที่ยนึงอีกอีกดินี่
อืมอ่ะ
เพราะว่า เอ่อ ในพื้นที่ป่าเขามันก็จะน้อยมือเกี่ยวเขา
ครับ
แล้วบัดที่นี่ก็เลยสิต้องการปล่อยเป่งน้ำออก
อืม
อ่าก็ต้องให้ระบายน้ำออกไปตั้งแต่ก่อน
ครับผม
หาแนวอื่นมากั้นไว้ซะก่อนพี่น้องเพราะว่ากั้นแต่ป่าบ่ได้กั้นน้ำครับผม
เอาพี่น้องครับบัดนี้เฮา ครับครับเอาพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาจะไปเอาดินขี้ตมก็ได้ลงเนาะไอ้เนาะไอ้พระทักเนาะ
นะครับผม
เดี๋ยวจะไปเมืองพี่น้องครับผมครับนี่เฮา นี่ครับพี่น้องครับผมครับวันนี้โอ้ แต่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับพระตักก็เลยว่าที่จกเอาดินสะน้ำพี่น้องครับผมเพราะว่าป่ามันจะได้กินขี้ตมนะพ่อเนาะนี่เนาะ
แม่นครับผม
สาตั้งแต่เก่าตะแก่เนี่ยมันโอ้ปลาถือกินดีนี่แห่งเขา
แม่นครับผม
แห่งมาไว้คือหยังเพราะว่ามันต้องการลงพื้นที่ที่ว่า
ครับ
เอ่อน้ำบ่บกเป็นจังเทียนะ
อืม อืมมันมักจังซั่น
แม่นครับ อันแต่พวกพวกแหนพวกมันนี่ละโอ้น้ำก็บ่มา เอานี่ครับเอาแหนเอาหยังน้ำแหน
อืม
ปลาบัวคือเป็นตะแกรงให้ปลาแซ่บเลยเหรอฮะ
ว่าเมื่ออื่นแล้วบัวพี่น้องครับสระทั้งคนกันหลายนะครับทั้งสวนทั้งเถียงเขาทั้งนั้น จกเอาแถวนี้ก็ได้ตัวนี้พี่น้องครับเนี่ย เพราะว่าดินแถวนี้เนี่ยมันเป็นดินที่เขาจกขึ้นมาจากกลางหนองพี่น้องครับ เมื่อวางหนาแรงวางยาเนี่ยพี่น้องครับผมครับประมาณเดือนสี่เดือนห้าวางยาล่ะพี่น้อง จกขึ้นมาจากกลางหนองเลยพี่น้องครับผมมันก็เลยเป็นดิน ดินขี้ตมแต่เออแต่สมัยใดล่ะพี่น้องครับดินอยู่เนี่ย เลยคิดว่าน่าจะได้คือกันเนาะพี่น้องนั่นโอ้เอาแนวอย่างนี้เป็นธรรมชาติอีกบ่ครับภาษา
ธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง
อื
โอ้ยไข่ว่าก็คือว่าแหละครับผมเลียนแบบธรรมชาติจังน้อยหนึง
ม ครับผม โอ้
พูดปลากันเลย
อืม
ลงมาได้ตัวโอ้ยพอนี่พอแล้ว
มามาไปไหนพี่น้องครับไปไหนเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับไปที่พี่น้องครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย นี่ขี้ตมขี้ตมหนองยางดีพี่น้อง ก็จะได้กับแบบว่ารอดพันทักว่ามาตรฐานแน่นอน
นี่ครับ
คนนะโอ
แหนป้กไว้จักหน่อยหนึ่ง
มีมีกินแหน่อีกแล้วหาก
แม่นครับ ฟังนี่ก็ปกไว้คือกัน
อืม มันก็โอ้ได้ลงห่วยแล้วไม่ใช่ว่าเนาะ ได้ลงน้ำใหญ่แล้วไม่ใช่ว่าตัวพี่น้อง
แหนก็ใส่ลงไปอีก <laughs>
<laughs> ยัง
จะจะไปไหนรอด
<laughs> ฟังทางนี้เลยแม่ เธอมันมาต่ำพังแงงไปแล้วก็มันดีมาทางนี้พร้อมเลย
บ่ถ้ามันไปทางนั้นนี่คือว่ามันไปไปบ่ได้มันก็โค้งมานี่ก็ตกนี่เขา
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
ครับผม
วิถีอีสานค่ะสวัสดีค่ะน้องลุงวิถีอีสานค่ะ
จ้า ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้ว
<laughs> อ่าจ้าจ้าพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา นี่ครับพี่น้องครับผมครับวันนี้ต้องใส่เวลาจักหน่อยได้เพียงเด้อ
แต่ แต่ว่า เออใส่เวลาจังน้อยเออที่สำคัญ มองปลายกระบอกไม้ไผ่นี่สิมันหลุบลงบ่ได้เพราะว่าว่าหาลังเทียปานมาต่ำสิ
เป็นยัง อืมมันมันบ่ไปเด้
มันสะดุดแม่ครับ
โอ้ต้องเอ็ดบอยมันต้องเอ็ดบอยมันนั่นเลยบ่
อืม
โอ้
นี่มันค่อยบ่สะดุด
อืม
โดดทวนลงเลยเหรอพี่น้อง
<laughs> มันบ่สิบ่แล่นกายบอกขึ้นว่า
สิขายไปใส่มันมีหลุมอยู่
เดี๋ยวหลุมมันน้อยแล้วถ้าปลามตัวใหญ่เดี๋ยวท่าน
แต่ว่าแต่ตัวละสี่ห้าโลนี่ว่าเขาเด้อพี่น้อง
<laughs> อันนี้ได้กินปลาน้อยพี่น้องครับตัวว่าส่วนมากปลาใหญ่บ่มีดอกพี่น้องครับมีแต่ปลาน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อพี่น้องครับครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องครับสำหรับคลิปการไม่หลุมปลานะมาทักเนาะ
ครับผม
แต่แต่ว่าผลงานก็จะเป็นมื้ออื่นพี่น้องครับสำหรับอ่าว่าเขาจะได้หรือบ่ได้พี่น้องครับผมครับทั้งนี้กับทั้งลุง เอ่อเสือแน่ทั้งลุงปนแน่พี่น้องครับมื้อนี้กำลังจะพากันทอบเข้าพี่น้องครับผมครับก็คือเป็นการได้อย่างก็พอ ทอบบ่
เมื่อเขา
เมื่อเมื่อเข้าออกจาก
เมื่อเมื่อเข้าพี่น้องครับผมเพราะว่าอาจจะได้รถเกี่ยวมาเกี่ยวพี่น้องครับเพราะก็จะเมื่อเข้าไปเพราะว่าจากอ่ามันออกจากข้างหน้าน้องครับน้องมันไปพาข้างหน้าพี่น้องครับรถเกี่ยวจะเกี่ยวบ่ได้
แม่นฟาดกันหน้ารถเกี่ยวมันเกี่ยวไว้นะนอกจากว่าคนสิไปดึงเอาแต่ว่าเมื่อออกไปซะก่อน
อืม ครับเวลาเกี่ยวมันจะมาเกี่ยวยังไง
โอ้ลุงพลกับมือทั้งนั้นอยู่พลกำลังส่องหากลมไงยังไงบ่ลุงพล
อืม <laughs>
มีกลมไงบ่เลย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับผม หลังจากที่เมื่อวานนี่พากันมาเอ็ดอ่าหลุมป่าไว้พี่น้องครับ เบอร์ดีตอนเช้าก็เลยมาเบิ่งผลงานน้ำกันเนาะครับฟ้าทักเนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็มาพร้อมด้วยน้องฟ้าด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
อ่าหาก หากระเตือนพี่น้องครับน้องฟ้า <laughs> โอ้อากาศพอดีสุดยอดเลยพุ่นนะพ่อสมบูรณ์ไปเบิ่งก่อนแล้วไปได้พ่อ พ่อไปไหนป่าลงบ้างบ่ ป่าลงบ้างไงวะ
มีอยู่เด้อล่ะ
เนี่ยพี่น้องครับผมมาเนี่ยห้องเบิ้งน้องกันพี่น้องครับวันนี้ สักจกอะไรบ่ล่ะพระทักว่าจกได้บ่นี่ หึ
จักสิมีบ่มีเนาะเราคุณพ่อว่ามีอยู่
บ่มีจังไดพ่อว่ามีอยู่ไหม
คุณพ่อว่ามีอยู่กับบ่ได้เบิ่ง
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ลงอยู่ลงอยู่
อืมพี่น้องครับผมครับ
เห็นบ่
ถอดบ้างรถพระซักเอาจกได้บ่มือ <laughs> เต็มเลย
เอาถอดบังขึ้นเลยน้ำมันมือแรงมันจะเอาลงไม่ก็ได้
ถอด ดิ
แม่นนั่นล่ะมันจัง
อืมอันนี้
มันจังเอาง่าย
อันนี้ว่าเอื้อนว่าถอดโบกสิพ่อ
แม่นนี่ล่ะ
มื่อหนาพี่น้องครับมือพี่น้อง
อ่านี่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มันโจกเอายากมันบังน้อย
ครับพุ่นนะ ได้ล่ะโอ้ยมาฐานพี่น้องครับเทเลยพระซักเข้าไปนี่ อืมพี่น้องครับมันลงไปเข้าใจภาษาเนาะภาษาเนาะ
เอานี่ครับ
เบิ่งในพี่น้องครับพุ่นนะโอ้พี่น้องครับพุ่นนะ นั่น โอ้
เบิดไป
ยัง
เฮ้ยปูก็มี บ่มันเขาตะป่า
นี่ใส่ใส่
นี่ดิ
พอลงได้ไหมโอ้พี่น้องครับพุ่นนะโอ้ยมามาแล้วพี่น้องครับผมบ้างป่าไหม
เอาเอามาถอดเอา
อืมพี่น้องครับผมครับวันนี้นี่บ่ต้องเอาไว้ดิตอนแรกเรือเอาลงไปให้เขาบ่
เดี๋ยวลง
บ่ ย่ามมื้อแลงเขาจังมาใส่ไหม
โอ้ครับครับเออเอาพี่น้องครับผมวันนี้
เอาเอา
ประมาณแล้วพี่น้องครับผมครับโอ้ช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอาถอด ถอดเอา
อืมอ๋อคุณนะ
เออ ถอดเกือบบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยถอดเกือบลงลุยเลย
<laughs>
โอ้ยมันแน่นเติบอยู่เด้
เออเอา โอ้
มันสิได้เอา ผ้าตัวนี้ออกมันให้น้ำมันออกไป
ครับผมให้มันลวงน้ำเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ใส่พระตักตัวนี้ไปไหนใครแน่บ่โอ้พี่น้องครับมีมีหอดน้ำ ป่ามเบือนน้ำลงไปพร้อมติคือจังได๋
แม่น
อืมพี่น้องครับอ้าวพระตักเท
เป็นน้ำของเขานั่นล่ะ
อืมพี่น้องครับ
โอ้เกียกต้มออกลอกอยู่บ่ทางโอ้อันนี้มีจุมีอยู่ตัวนึง
เอาเอาพี่น้องครับบัดนี้เฮา
นั่นแล้ว โอ้สิได้เอาผ่าตัวนี้ออกเนาะคุณพ่อเนาะ
พาออกเพราะว่าสิเป่งน้ำออกพี่น้องครับผมแต่ว่าในการเอ็ดให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับวิธีการหากินแต่โบราณโบราณพี่น้องเอ้ย นั่น
น้ำมันไหล
มันจะบ่ได้จกน้ำพ่อหมดติพ่อบ่
นะ เดี๋ยวมันก็
ไอ้จกไว้พร้อมติ
เดี๋ยวมัน น้ำตั้งเชิงเพิ่นลงมาเรื่อยๆเดี๋ยว
อืม อ่ะพี่น้องครับผมครับเมื่อนี้ก็ได้
น้ำมันบ่บกเป็น
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องครับสำหรับ
บ่ว่าเปิดเออเปิด
อืมพี่น้องครับนี่
เออน้ำมันไหลออก ถ้าจะเอาได้เกี่ยวเขามัน
อืมมันจัง
แต่ว่า ถ้าว่าน้ำมามาจังสี่ถ้ามันป่ามา ก็ยังขังอยู่ก็คือเก่าครับพี่น้อง
อืม แม่นบ่
ตรงของคุณของคุณพ่อนี่แหละ
นี่พี่น้องครับผมครับโอ
มันก็ข้างอยู่คือเก่านั่นล่ะ
้ อืม
นี่
พี่น้องครับผมครับนี่เป็นวิธีการสาธิตพี่น้องครับการเอ็ดปังป่าหรือว่าหลุมป่าก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีนะพ่อเนาะ
ครับผม
ที่เขาได้เอ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ
นี่พี่น้อง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบโบราณพ่อเนาะทักเนาะ
แม่นครับ
ครับผมครับเพราะว่านี่เป็นบั้งปลาแบบโบราณพี่น้องครับเพราะว่าใส่บั้งไม้ไผ่พ่อสมบูรณ์ว่าตะเก้าเนี่ยโอ้พี่น้องพี่น้องครับคักแน่หลายพี่น้อง เพราะว่าตะเก้าใส่บั้งไม้ไผ่นี่
ขวดทั้งน้ำมาก่อน
แม่นแม่น
โอ้ย
น้ำมันไหลออกนะมัน
จนได้เบะจนได้หาบเมื่อเราพี่น้องครับปลาตะเก้า
เพื่อนปลามันมีอยู่เด้เนี่ย
แม่นแล้วพ่อ
แม่นคันมีน้ำมันสิพุ่นอุ้มหยัง
อืมเกิดทั้งเทิงพุ่นละ
ว่ามัน มันบ่มีเด้เดี๋ยวนี้
อ่าพี่น้องครับครับมื่อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับทางช่องของวิถีอีสานนะครับมื่อนี้ก็พากันมาหาอยู่หากินพี่น้องครับมื่อนี้ก็ได้อ่าอ้อมแล้วพระตักมื่อนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม งานครับได้อ้อมได้แกงอยู่
ได้แล้ว
อืมเอาเอาเอาพี่น้องครับผมครับจะฝาก
ห้วย
แล้วไม่ได้ฮอดต้มสมพุ่น
ติดตาม
แม่น
ครับผม
อ่ะ
จะฝากติดตามคลิปไหนคลิปไหนนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับทางช่องของวิถีอีสานเฮาว่าคลิปต่อๆไปพากันไปหาอย่างนั้นนะฟังเนาะอย่างที่ตามกันแล้วลูกเนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานฝากไว้เท่านี้ครับผมครั
ครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับไปพี่น้องครับเมื่อพี่น้อง